สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ Benz ML สามสองศูนย์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งหกสาม นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำนะครับ แต่กุญแจรีโมทเสียนะครับ กดใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ดูครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ กุญแจรีโมทก็รูปทรงคล้ายๆของแท้นะครับ มีโลโก้เบนซ์นะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้ง เปิดนะครับ กระพริบสองครั้งนะครับ กดได้ค่อนข้างไกลนะครับ ผมถอยอีกนะครับ อ่าลองกดใหม่นะครับ ล็อก เปิดนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบในตัวรถนะครับ ทดสอบกดรีโมท ทดสอบสตาร์ทในตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทกันนะครับ เสียบกุญแจ มิด on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถเบนซ์นะครับ ML สามสองศูนย์นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีปัญหารีโมทเสียหาที่ทำยากนะครับ มีบริการติดตั้งใหม่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ